สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey นะคะ วันนี้เราจะมาทำถั่วรวมผัดกระเทียมพริกไทยกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเห็ดแห้งรวมนะคะนำมาแช่น้ำแล้วก็ล้างให้สะอาด เพื่อนๆจะใช้เห็ดหอมหรือว่าเห็ดตามที่เพื่อนๆหาได้เลยนะคะ ส่วนถั่วกระป๋องนี้นะคะ ก็จะมีแคลอรี่อยู่ 260 กรัม แล้วก็มีโปรตีนอยู่ 16 กรัมนะคะสำหรับถั่วรวมนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำถั่วเมล็ดแห้งมาแช่น้ำค้างคืน แล้วก็ต้มเองก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะดีกว่าถั่วกระป๋องนะคะ เพราะว่าถั่วกระป๋องใช้งานสะดวกแต่ก็มีโซเดียมนะคะ พอล้างเสร็จเราก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับกระเทียมนี้นะคะ เราก็จะมาทุบแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะจำนวนของกระเทียมนั้นก็สามารถที่จะกะเอาได้เลยนะคะ คือชอบมากก็ใส่มากได้ไม่เป็นไรนะคะ และพริกไทยที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นพริกไทยดำแบบเม็ดนะคะนำมาโขลกก็คือจะได้หอมกว่านะคะ อันนี้คือเห็ดที่เราแช่น้ำแล้วก็พักไว้ให้แห้งนะคะใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียมแล้วก็พักกระเทียมเจียวไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะผัดถั่วแล้วก็เห็ดให้แห้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราผัดรวมกันไปเลยกระเทียมอาจจะไหม้ได้นะคะ อันนี้เจียวแล้วก็พักไว้ก่อน ใส่ถั่วที่เราเตรียมไว้นะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ ถั่วก็จะต้องแบบสะเด็ดน้ำจริงๆนะคะแล้วก็ใส่เห็ดลงไปรวมกันเลย แล้วก็ผัดรวมกันใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็จะคั่วให้แห้งประมาณว่าคั่วให้แห้งๆเนาะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากคั่วให้แห้งก็จะต้องทำให้เห็ดสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาผัดรวมกับถั่วเนาะ แต่เราชอบแบบแห้งๆนะคะ มันอร่อยดีประมาณนั้นเนาะ ชอบแบบแห้ง พอได้ถั่วแล้วก็เห็ดที่พอดีตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็พริกไทยที่เราโขลกไว้นะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนี่คือพอดีนะคะ คือไม่เค็มมาก หรือเพื่อนๆจะใช้เกลือแทนก็ได้นะคะ คือ ในการปรุงอาหารเพื่อสุขภาพนี้นะคะ เราจะไม่ปรุงอาหารรสจัดนะคะ สำหรับความเค็มเราก็จะใส่พอแบบ ให้มีรสชาติ ใส่น้ำมันงาลงไปเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเนาะ น้ำมันงาก็จะทำให้แบบ กลิ่นของอาหารหอมขึ้น แล้วก็มันชวนให้รับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟแล้วก็ จัดใส่จานนะคะ โรยต้นหอมผักชีเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับข้าวต้มข้าวสวยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาหารถั่วที่มีโปรตีนสามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วผัดกระเทียมพริกไทยของเรานะคะ อันนี้ก็คือจะทำแบบแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถปรุงรสตามใจชอบนะคะ ทำแห้งๆมันแบบว่าอร่อยดี แล้วก็กินกับข้าวต้ม หรือว่ากินกับข้าวสวย หรือว่าจะกินเป็นแบบว่าของกินเล่นก็อร่อยดีนะคะ นำไป อันนี้ก็คือโจ๊กข้าวโอ๊ตใส่เมล็ดแฟกนะคะ โจ๊กต้มก็ประมาณ 5-10 นาทีเนาะ แล้วก็ใส่ผงเมล็ดแฟกเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้เหนียวนุ่มขึ้น แล้วก็ โจ๊กถ้วยนี้นะคะ ใช้ข้าวโอ๊ตแห้ง 8 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้ 1 ถ้วยพอดีเนาะ กำลังกินเลย กำลังดีนะคะ ก็ทานเป็นมื้อเช้า อร่อยแล้วก็ดีกับสุขภาพนะคะ และช่วงนี้มีเพื่อนๆคนไหนพยายามลดละเนื้อสัตว์ แล้วก็หันมากินอาหารจากพืชผักกันบ้างคะ พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ทราบด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ Happy Healthy Homey มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันทุกวันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ